กลัวเรือจม
ก็แล้ว น้ำซึมเข้ามาได้
ทหารเกายาน
ชื่อเหมือนผมเลยเนาะ
ซื้อเดียวกันนะลุง
ผมมาห้าสิบเก้าเอง
อ๋อผมห้าผมห้าสิบสาม ผมห้าสิบสาม
โอ้ทำไม
ดูเถ่าไหมดูแก่
เกิดศูนย์สี่ครับผม
อ๋อเกิดหนึ่งหนึ่ง
ปีหน้าผมก็เสียเลยครับผม
จริงไอ้ปิดคลิปยัง
เริ่มใหม่แล้ว
นะครับใครจะดูคอนเสิร์ตก็ดูนะซ้ายมือ เดี๋ยวจะพาไปดูไปไหม
คอนเสิร์ต
ไผ่พงศธร
ไทยอุโมงค์
เฮ้ย
นี่แหละคอนเสิร์ตไผ่พงศธร
นอนหมอบอย่างเดียวหัว
ซ้ายพายสิ
จะไปดูจริงด้วย ผมด้วยคนจริงแล้ว
โอ้ก้มหัวอย่างเดียวนะ
จริงก้ม
อ๋อก้มหัวอย่างเดียว
ก้มอย่างเดียวนะมันแก่ว่า
ดูไผ่พงศธร
ก้มอย่างเดียว
ปิดน้ำด้วย
ลบก่อน เอ้ยเขาต้องสูง
ขอเสียงหน่อย ลุงขวา
ไปซ้ายดีกว่ามั้ง
ขวาขวา
ขวาลงกว่า
ซ้ายเต็มเลย
โอ้
โอ้ยซ้ายก็ดี
ไปไปซ้ายจะดีกว่านะ
โอเค
ไม่ใช่
ถอยถอยหลังถอยหลัง
ล้อปาก
มันอยู่นั่นน่ะ ขอรอบหนึ่งหมุนรอบหนึ่ง
อืม จับโทรศัพท์มัน โอ้มันเป็นมันเป็นแกะมันเป็นเกาะนะ
เป็นแกะ
เป็นแกะ
แก่ไง
ถอยถอยหลัง
ไปออกแล้วเยอะๆพร้อม
ไปไหน
ซ้ายซ้าย
ขวาพายเลย ขวาพาย
ขวา ขวาซ้าย
ขวาหรือซ้าย
ช่องเล็กนู่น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 
ไปโค้ง
พอพอ
เองปล่อยมานะ
อ่า
ไปเนี่ยเราลำบาก
ไปตีโค้งยากไง
ตีโค้งหนัก
ปีที่ปีนั้นเราเข้าป่าแล้วนะ
เราต้องเลี้ยวไปทางนู้นไป
ปีที่แล้วเราตีโค้งไปนู่น
เอาเหรอ
น้ำน้อยไงระวังนะ เอาขวาอีกแรง
ออกแรงนะขวา
ขวาเลย
ไม่น่ารอดแล้วไม่น่า
พายมา
ขวาอีกเร็ว
ไป
เขาน่าจะเลี้ยงแฟนไหมครับ โดนกันเกลือนเลยนะเนี่ย
มามาถึงนี่บ้านกี่โลครับเนี่ยจากนู่นมานะครับ
หกกิโลครับ
โอ้ แต่เดินกลับเหงื่อแตกนะ
ไม่ไกลนะ
เอานี่ถังไหนถังน้ำน้ำบาดาลนะ
ตอนนี้ สี่สามเนี่ย
ถังขี้ครับ
เอ๊ะระวังโกยไม่ใส่
ทาง
รองปูนน่ะ